แม้จะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์จนแสงใช้เวลาถึง สี่ ชั่วโมงกว่าจะเดินทางไปถึง และมีอุณหภูมิเฉลี่ย ลบ สองร้อยสิบแปด องศาเซลเซียส หนาวติดอันดับต้นๆของระบบสุริยะ แต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า ใต้ชั้นเมฆหนานั้น อาจมีมหาสมุทรที่ร้อนจัดซ่อนอยู่ พลังงานที่ทำให้น้ำใน neptune ร้อนอาจไม่ได้มาจากแสงอาทิตย์เลยด้วยซ้ำ มันอาจเกิดจากแรงโน้มถ่วงที่บีบอัดภายใน หรือแรงดึงจากดวงจันทร์ไทรทันที่โคจรแปลกประหลาด บางการศึกษาบอกว่า โอกาสที่ neptune มีมหาสมุทรร้อนในตอนนี้ยังต่ำแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดาวนี้กลับปล่อยพลังงานมากกว่าที่มันได้รับจากดวงอาทิตย์ถึง สาม เท่า ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า neptune อาจเคยชนอะไรบางอย่างอย่างรุนแรงในอดีต และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ดาวนี้ปล่อยพลังงานแปลกๆ มาจนถึงทุกวันนี้คำตอบทั้งหมดนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่มหาสมุทรร้อนในดาวน้ำแข็ง อาจเป็นกุญแจสำคัญในการหาชีวิตนอกโลก